คาถาพุทธคุณโบราณ อิติปิโสแปดทิศ ที่แม้แต่พระเถราจารย์รุ่นเก่าที่สุด ยังถือว่าเป็นยอดแห่งพระพุทธมนต์ทั้งปวง พระคาถาอิติปิโสแปดทิศ คือการเรียงบทอิติปิโสจากแนวนอนเป็นแนวตั้งแปดแถวแปดบทแปดพลังพุทธคุณ ขออานุภาพแห่งพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ จงคุ้มครองข้าพเจ้า ให้พ้นจากภัยทั้งแปดทิศ โรคภัย อุบัติเหตุ ศัตรู มารร้าย อัปมงคลทั้งปวง จงมาลายหายสิ้นไป ขอให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยเดชพระรัตนตรัยเทอญ บทที่หนึ่ง อิระชาคะตะสาตี ตีเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึก ฟันแทงไม่เข้า คาถาประจำทิศตะวันออก วันจันทร์ บทที่สอง ติหังจะโต โรทีนัง แม้ฝนแสนหาตกลงมา ยังไม่ถูกกายแม้แต่หยดเดียว จึงแคล้วคลาดปลอดภัย คาถาประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันอังคาร บทที่สาม ปิซัม โลปุสัต พุทธ พระนารายณ์ทรงทำให้มหาสมุทรสงบ แม้น้ำไฟหรือโรคภัยก็สงบได้เช่นกัน คาถาประจำทิศใต้ วันพุธกลางวัน บทที่สี่ โสมานนกริฏฐาโถ ถอนคุณไสยมนต์ดำเสนียดจันไรทั้งหลาย คาถาประจำทิศตะวันตกเฉียงใต้ วันเสาร์ บทที่ห้า พระสัมสัมวิสเทพะ มหานิยมปราบอสูรผีร้าย อยู่ยงคงกระพัน คาถาประจำทิศตะวันตก วันพฤหัสบดี บทที่หก คะพุทธปันดูธรรมวคะ คาถาประจำทิศตะวันตกเฉียงเหนือ วันพุธกลางคืน บูชาราหูพลิกดวง เปลี่ยนร้ายให้ดีมีชัยในคดีความและการต่อสู้ บทที่เจ็ด วาโทโน อะมะมะวาม มหาอำนาจศัตรูนิ่งงัน ดุจต้องมนต์คาถาประจำทิศเหนือ วันศุกร์ บทที่แปด อวิทสุนุสานุติ แปลงเคราะห์เป็นโชค แปลงกายให้ศัตรูมองไม่เห็น หรือเห็นเป็นคนอื่น คาถาประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วันอาทิตย์ กล่าวกันว่า ผู้ที่สำเร็จอิติปิโสแปดทิศสูงสุดได้แค่เจ็ดบท มีเพียงไม่กี่องค์เท่านั้น เช่น หลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า นี่คือวิชาที่ไม่ง่ายเลย ถ้าจะให้สำเร็จครบทั้งแปดบท แต่สำหรับผู้ใดที่ภาวนาบทใดบทหนึ่ง ด้วยจิตมั่นคง มีศีล มีธรรม มีสัจจะ ย่อมได้ผลแน่นอนตามบทนั้นๆ และเมื่อสวดจนจิตเป็นสมาธิ อาจกลายเป็นวิปัสสนาญาณ จนบรรลุธรรมได้ในที่สุด เชื่อด้วยปัญญา ศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ